กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ภายใต้โครงการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกฤชพัฒน์เกื้อก่อยอด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูหา พร้อมด้วยนางสาวกมลพันธ์ศรีสิงห์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูหา นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านคูหา ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน ภายใต้กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการมอบชุดอุปโภคบริโภค ให้แก่นักเรียนที่มีความตั้งใจเรียน แต่มีฐานะยากจน และมีสภาพความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก ซึ่งได้รับการคัดเลือกห้องเรียนละหนึ่งคน พร้อมทั้งมอบชุดที่นอนและถุงยังชีพ ช่วยเหลือครอบครัวนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัย กิจกรรมบรรเทาอุทกภัยนักเรียน โรงเรียนบ้านคูหาตระหนักถึงความสำคัญของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มุ่งให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ ทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการดำรงชีวิต การเรียน และการทำงานต่อไปในอนาคตของนักเรียน ซึ่งมีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีขั้นตอน พร้อมด้วยวิธีการและเครื่องมือการทำงานที่ชัดเจน โดยมีครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน พร้อมทั้งความร่วมมืออย่างใกล้ชิดของผู้บริหารและครูที่เกี่ยวข้อง หรือบุคคลภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ปกครองนักเรียน ซึ่งเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน เพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวนักเรียน อันได้แก่ สภาพความเป็นอยู่ ครอบครัว ฐานะทางการเงิน และอื่นๆ ซึ่งจะช่วยให้เห็นสภาพที่แท้จริง เพื่อให้คำปรึกษาและแนะนำกับผู้ปกครองเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา การอบรมสั่งสอน และการเลี้ยงดูนักเรียน เพื่อเพิ่มเติมข้อมูล ข้อเท็จจริงบางประการของนักเรียน ที่ไม่สามารถหาได้ด้วยวิธีการอื่นๆ และเพื่อหาแนวทางร่วมกันในการหาวิธีการส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหาของนักเรียน อันนำไปสู่การดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านคูหา ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจ ที่พร้อมสนับสนุนให้นักเรียนทุกคน ได้รับการดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาในทุกๆด้าน เพื่อที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ให้การสนับสนุน และให้การต้อนรับผู้บริหารและคณะครูโรงเรียน bankhuha เป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณค่ะ